ถามว่าทำไมพ่อดูเศร้าโดนด่าไปวันนั้นแล้วก็ยังเศร้าอยู่จนถึงวันนี้
มึงก็เศร้าแหละลูกด่าเลย
ให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียวถ้าเราสองคนทำตัวไม่ดี ก็ไม่ไหล
เขาไม่ให้ไลฟ์แล้ว
มีคนถามว่าทำไมพ่อดูเศร้า
น้องดูไปเองค่ะพ่อไม่ได้เศร้าเลยพ่อเพิ่งเริ่ม
ไม่ค่ะโดนด่าไปวันนั้นแล้วก็ยังเศร้าอยู่จนถึงวันนี้
นาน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 
ร้องห่มร้องไห้
แอสบายแอสบายสบายสบายแอสบายสบายสบาย
บอกความจริงบอกความจริงเข้าไปมึงก็เศร้าแหละ ลูกด่าเลย
อุ้ยเอาอันนี้ไม่เล่าเลยนะ
เลียบอกว่า
ว่า
ให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียว
ให้โอกาสใคร
ถ้าเราสองคนทำตัวไม่ดี ก็ไม่ไหล
เขาไม่ให้ไลฟ์แล้ว
วาย
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเรานะ
เพราะว่าก็คงจะทำตัวเหมือนเดิมนี่แหละ
ไม่ได้อะเพราะว่าเขาต้องมอนิเตอร์แน่นอนเลยวัน
ลียาอีกแล้ว
เดี๋ยวดียามาด่าน้อยยัง หิวไหม
นี่
ผมพูดกับลูก ลียาเดี๋ยวพ่อนอนนะลูก
ไหนจริงเหรอ
รีดูอยู่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่เลียเลียเขาออกกฎแล้วว่าให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียว
มึงกันแหละ
เราทั้งคู่
เออ
ใช่ไง
โอเค
ผายมือ
ไปมือไปมือไม่ชี้กันนะลูกนาง
ลูกจะได้ดูว่าเราไม่ทะเลาะกัน
เออ